เฮ้ย นี่นายทำอะไรกับห้องฉันเนี่ย
ผมทนอยู่ห้องรกๆไม่ได้
แล้ว นี่นายแตะต้องของส่วนตัวของฉันหรือเปล่า
ผมก็จัดหมดแหละ แต่ถ้าคุณไม่ชอบเนี่ย ผมทำให้รกเหมือนเดิมก็ได้นะ
แล้วนายทำอะไรกินอะ กลิ่นหอมมากเลย ไข่เจียวเหรอ อืม
เดี๋ยวก่อน ไปอาบน้ำก่อน แล้วค่อยมากิน
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตายอยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย